ใจเย็นๆใจเย็นๆปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
เนี่ยมันไปด้านนู้นสวนมาด้านนี้เก็บเก็บสายเก็บสาย ใจเย็นๆนะนี่คัน UL
ทำไงอ่ะ
มาแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ รีวิวอันนี้ครับ Daiwa RevrosLT เบอร์ สองพัน ปี สองพันสิบเก้า กับคัน UL Sumo หกฟุตหก สองท่อนครับ นี่สาย พี อี ศูนย์จุดหก แล้วก็จะใช้หนอนยางตัวหางคู่เนี่ยแหละครับ กับตะกั่วเม็ดเล็ก พี อี ศูนย์จุดหก ครับ ต่อด้วยสายหน้า ยี่สิบปอนด์ นะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละ นี่แหละครับ และอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Fishtech Fishtech รอก เออ คัน IKA ครับ Wasabi นะ ตัวนี้เวทอยู่ที่ แปดขีดสิบเจ็ด ครับ ไปกัน ไปกันต่อ ดูหมายหมายข้างหน้ากันต่อครับ
เรายังไม่ได้สูบบุก
ปลามันอยู่กอหญ้านั่น อยู่เนี่ยมีตัวเนี่ย มามามีโอกาสมีโอกาสลุ้น ติดอะไรอ่ะ กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วดูดแล้วดูดแล้วคุบครับ ติด โอ้ยหลุด หลุดครับ ดู กินแรงมาก อยากจะบอกว่าฟันฟันติดมาด้วย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ต้องให้หนอนมันลงถึงพื้นก่อนนะครับตะกั่วที่ใช้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้ากรัม เล็กๆเพราะตัวเหยื่อมันหนักประมาณสามกรัมนะครับ ก็รวมกันเป็น สี่จุดห้า กรัม คันที่เล่นก็จะเป็น UL Sumo Smile หกฟุตหก สองท่อนนะครับ ไม่มีละไม่อยู่ละ ย้ายหมาย
พี่เหวี่ยงมั่งได้ไหม
นี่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  เหวี่ยงเป็นปะอ่ะ
ไม่เป็น
เดี๋ยววันนี้เราจะมีพิตตี้ครับมาโยนให้ดูนะครับ ให้ตัวนี้อยู่นี่นะ
ยังไง หืม
ตัวนี้อยู่นี่นะเกี่ยว
ฮะ
เกี่ยว แล้วเปิด แล้วง้างออกไป ง้างอย่างนี้นะ พอมันได้จังหวะเงี้ย จังหวะเงี้ยปล่อยปล่อยนิ้ว ง้างเงี้ยให้ตัวนะมันรู้สึกนำไปด้านโน้นเนี่ยแล้วก็ปล่อยนิ้วอ่ะ แล้วก็แล้วก็มือปิดนี่นะ
อ๋อ
ไม่ยาก เนี่ยแล้วก็ค่อยๆม้วนนี่หนึ่งสองช้าๆเนี่ยให้มันลงดินก่อน เวลาปลามันกินมันจะ เนี่ยมันจะมีลองถือ เวลามันกินนะปลามันจะเนี่ยมันจะสั่นอย่างนี้เลย อ่ะค่อยๆม้วนมาถือแน่นๆแล้วก็จะประกอบชุดคันอีกอันนึงครับ มันจะกึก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 ขึ้นขึ้นด้ามมันเลยอ่ะ จะรู้ว่าปลามันมาชนสายอ่ะ จะมีอาการ
อันเนี้ย
ให้ตัวเนี้ยเนี่ยนะ
อืม
ให้มันอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็อันนี้ดึงไว้
อืม
แล้วก็เปิดหน้ารอกแค่นี้แหละ ถือไป เหวี่ยงรู้ว่าเหยื่อกำลังจะออกปล่อยนิ้วชี้ นิ้วชี้นิ้วเดียวนะ
ตอนที่ มันตกน้ำหรือยัง
เออไม่กำลังอยู่กลางอากาศนี่ลักษณะนี้เลย นี่นะคันคันนี้ใช่ไหมเหวี่ยงปุ๊บปล่อยนิ้วชี้เลย ให้มันมีแรงหน่อยปุ๊บออกไป เด้อสวย
ก็หมุนเลยใช่ไหม
อืม
ต้องเปิดหน้ารอกก่อนมั้ย หมุนหมุนเลย
ปิดปิดปิด ไปละ เดินหน้ากันต่อไปครับ วันนี้แดนนี่ก็จะเอาตัว Fishtech มา Fishtech มาลองตีครับ เฮ้ยยิ่งมันเพี้ยนนะ ลองตีตรง ยืนตรงนี้แล้วก็ลองตีตรงดู แต่ส่วนมากปลามันจะอยู่มุมด้านนู้นนะ มุมด้านนู้น เดี๋ยวเราจะไปกัน งานเข้าติดกิ่ง ติดกิ่งครับติดกิ่ง กินไหมอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนอนหางคู่ เปลี่ยนเป็นนอนหางคู่ครับ วันนี้เราใช้ตัว สลาตัน เปลี่ยนก่อน นี่นี่นี่มาดูนี่ มาดูด้านนี้ดีกว่า กินแล้วกินแล้ว โอ้ยหลุดครับหลุด โอ้ ดึงอย่างแรงอ่ะดูดิ จะหลุดเลยอ่ะ หัวขาดเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีตัวมีตัว น่าลุ้นน่าลุ้นเนี่ยตีตีออกตรงเลยเบียม แล้วก็ปล่อยปล่อยให้หัวมันดิ่งลงก่อนนะ จนสักพักสายมันไม่วิ่งอ่ะเราค่อยๆกอ หมุนช้าๆสวยเริ่มดีละ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรปลาอะไร ออกมาออกมา ออกมา อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมุดเว้ย ออกแล้ว ปลากดครับ หลุดพอดีอ่ะ แล้วใช้เอ็นเบอร์เล็กนะ นี่ แล้วใช้เอ็นเบอร์เล็ก ขาดพอดีเลยครับ ปลากดไซส์สวยครับนี่ เห็นไหม สุดยอด เดี๋ยวเราปลดปลาก่อน ปลากดเราปล่อยนะเรา กินยาก ปล่อยครับ ปล่อยสู่ อ่างเหมือนเดิมปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้แล้วเราก็ ปล่อยครับ ไปละแต้มนำแล้วครับหนึ่งศูนย์เย้ เขากำลังเขากำลังหาปลาช่อนกันในเวียม นะครับ ใส่อย่างนี้แหละครับเมื่อกี้หลุดเลยครับตะกั่วหลุดหมด เราจะเอาเฉพาะปลาช่อนนะ ไอ้นั่นที่นั่งน่ะไม่ใช่อะไรนะ ตกปลาหาปลากิน มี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 ตัวมีตัวมีตัว
อ้วน ปลากิน อ้วน ปลากิน เร็ว
ก็ยกดิ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนเหรอ
หมุนค่อยๆคันนั้นมันอ่อนเดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆคันนั้นมันอ่อนค่อยๆงัดไม่งั้นเดี๋ยวคันจะหัก
เชี่ยมันดึง
เดี๋ยวคันมันจะหัก
ยังไงอะ โอ้ยดึงใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปฝืนต้องคลาย งัดงัดอันนี้ต้องล็อกเออ
ดึงหมุนเหรอ
หมุนค่อยๆยกขึ้นกดคันเบรกก่อน งัด ค่อยๆ โอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
ดึงหมุนเรื่อยๆเหรอ
เอาเรื่องเลย
หมุนเลยเหรอ
หมุนหมุน
ว่ากดกดเอาขึ้น
ยืนด้านนี้ ค่อยๆ ยืนที่เดิมไม่ต้องถอยหมุนหมุนหมุน ยืนไปด้านนี้ถ้าปลาไปด้านนู้นสวนสวนทาง
มันติดแล้วเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด
อุ้มหมุนไม่ได้
อย่าอย่าไปสะบัดมันแรง
โอ้ยมันดึงอ่ะ
นี่ครับ เราก็จะรีวิว
ทำไงอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
เนี่ยมันไปด้านนู้นสวนมาด้านนี้เก็บเก็บสายเก็บสาย ใจเย็นๆนะนี่คัน UL
ทำไงอ่ะ
อ่ะมันไปด้านนู้นก็ไปด้านนี้ งัดให้หัวมันขึ้นก่อน อย่าไปงัดหนักหัวปลา
หัวอะไรอ่ะหัวปลาเหรอ
หัวคนมั้งน่ะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปักกล้องก่อน มาเดี๋ยว
ปลากด
เบรกนิดนึง นะ เอา ครีมผมไปไหนอ่ะ อ่ะถือไว้ ได้มาอีกตัวแล้วครับ ได้อีกตัวแล้วครับอันนี้ของเพื่อนเบียร์มายืนข้างกล้องนี่